โทอิเตเสอิเตเตปตนามิเมนาปตตังโทอิโตตังพุทธปิติโทตปยุตยานังอิจันโตทวกยังอิทังธัมมังอนุวัตโตอิทิมังตัง นามามิหังสาธุโอกาตาโอกาตามุนิวโรตรังอิสิเทวาอุอาอาโอโอมะอาโออามีสิโรเมจโกเตองลือเรเรชาตเพจนาภุชนาอิมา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 ราภราภาภวันเตมะอาวาติมรังทีเทวนังมาตาตราอูอูอาอา มะมะมังตาวัตวามะมังตังมะอาโอโรปกยังอังการเทวราชโนติทิอักรานิจาตานินโมพุทธายนมายนโมสังฆายทางรักษาวธรรมังรักษาวธังรักษาพระบิดารักษาพระมารดารักษา
ที่สักเสร็จแล้วครอบ ครู ครูความขลัง อันนี้ลูกศิษย์รออยู่
ให้รักษาผมรักษาเทวรักษาผู้บารักษาพ่อโคเทวารักษาโรเทวาอยู่ในความสุขความเจริญแคล้วคลาดปลอดภัยยังภัยอันตรายทั้งปวงอิมังกุมนังนิถามิอิมังกายมนังนิถามิตันเมตริโกมังปรุโตอามานาภาตุตุเปอาตาตเตปวิติเวกุโคกโคนามามิหังนามานาอานกานกาโกนานาคาโงมิอามิมาจรังตทังอตุนาพุทังโขวธรรมังรักษาอาทางคารวังภาโครสีวังการตรปตตวินาตติเวภาตเตตปตุขาตปปยาทปาโรคาสภะอันตรายานวินา
รอที่จะสัก ทั้งหมดทุกคน สักเสร็จไปสองคนละ
Santithongsa ยะรึลือรึลือ โชคดีครับ